วันนี้นะครับครูก็จะมาเฉลยใบงานที่ สิบสาม เรื่องการหารจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ และการหารจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับ เป็นใบงานที่ สิบสาม ของ dltv รายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เป็นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งครับ ตัวอย่างที่เขาให้มานะครับ เขาบอกว่า เก้า หารลบสาม มีค่าเท่ากับลบสาม ก็เช่นเคยครับ เทคนิคจากครูนะครับ ครูก็บอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิปนี้ ครูก็จะทบทวนให้อีกครั้งนะครับเครื่องหมายเหมือนกัน หารกัน ได้บวก เครื่องหมายต่างกัน หารกัน ได้ลบ โอเคนะครับ อ่านครูยกตัวอย่างให้ดู จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ อ่าอย่างเช่น ครูบอกว่า เก้า หาร สาม อ่ะอย่างเงี้ย ก็คือเครื่องหมายเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะว่า เก้า มีค่าเป็นบวก สาม ก็มีค่าเป็นบวก ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายเหมือนกันหารกัน ค่าที่ได้ต้องเป็นบวก เก้า หารด้วยสาม มีค่าเป็น สาม หรือครูบอกว่าลบเก้าหารอ่าลบสาม อันนี้เหมือนกันครับ เครื่องหมายเหมือนกัน เป็นเครื่องหมายลบเหมือนกัน เห็นไหมครับอ่าเป็นเครื่องหมายลบเหมือนกัน ทั้งตัวตั้งและตัวหาร เพราะฉะนั้นครับ ค่าที่ได้มีค่าเป็นบวก ลบเก้าหารด้วยลบสาม มีค่าเท่ากับสามนะครับอ่ะโอเค ตามนี้ในกรณีที่เครื่องหมายต่างกันหารกันได้ลบนะครับ ไม่ว่าตัวตั้งจะเป็นลบหรือว่าตัวหารจะเป็นลบ ก็คือมีค่าพอหารกันแล้วนะครับ ก็คือจะมีค่าได้ลบนะครับอ่ะโอเค มาดูข้อมาดูข้อที่หนึ่งครับ แปดสิบสี่ หารลบสี่ มีค่าเท่ากับอ่ะเครื่องหมายต่างกันเห็นไหมครับ ข้างหน้าเป็นบวก เห็นไหมครับ ข้างหลังเป็นลบ เครื่องหมายต่างกันหารกันได้ลบ เพราะฉะนั้น แปดสิบสี่ หารลบสี่ เราใส่เครื่องหมายลบรอไว้เลยครับ มีค่าเท่ากับลบ ครูตั้งหารให้ดูก่อน แปดสิบสี่ หาร สี่ เราไม่ต้องเอาเครื่องหมายที่ติดลบสี่มานะครับ เราเอาแค่สี่มาอย่างเดียวพอ ตัวแรกของตัวตั้งคืออะไรครับ คือแปด ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น สี่ คูณอะไรได้แปด ท่องแม่สี่ครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด อ่ะ เพราะฉะนั้นข้างบนใส่เลขสอง ข้างล่างใส่เลขแปด เอามาลบกันครับ แปด ลบ แปด เหลือ ศูนย์ ต่อไปครับ ชัก สี่ ลงมา สี่ คูณอะไรแล้วได้ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เพราะฉะนั้น สี่ ลบ สี่ เหลือ ศูนย์ ข้อที่หนึ่งเลยตอบลบ ยี่สิบเอ็ด ครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น วิธีตั้งหารนะครับ สำหรับ ผู้ที่ฝึก หารใหม่ๆนะครับ โอเค มาดูข้อที่สองครับ หนึ่งร้อยแปด หารลบสิบสอง แน่นอนครับ เครื่องหมายต่างกัน หารกัน มีค่าเป็นลบนะครับ ทีนี้ท่องแม่สิบสองเลยครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เก้า เป็นหนึ่งร้อยแปด นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่สองตอบ ลบเก้านะครับ ข้อสามครับ ห้าสิบสี่ หารลบสาม อ่ะ อันนี้ตั้งหารก็ได้นะครับ อ่ะ ห้าสิบสี่ เป็นตัวตั้งอยู่ข้างในครับ หารด้วยสาม อ่ะ ดูครับ ตัวแรกของตัวตั้งคือเลขอะไรครับ เลขห้า ใช่ไหมครับ สามคูณอะไรได้ห้าครับ ไม่มีเอาใกล้เคียง ก็คือ สาม หนึ่ง สาม ใส่หนึ่งข้างบน ใส่สามข้างล่าง เอาห้ามาลบสาม ห้าลบสามเหลือสอง โอเคนะครับ ต่อไปชักสี่ลงมา ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ ถูกต้องไหมครับ สามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ อ่า สาม แปด ยี่สิบสี่ ใส่แปดข้างบน ใส่ ยี่สิบสี่ ข้างล่าง อ่า เอาสองตัวนี้มาทำอะไรกันครับ อ่า ลบกัน ยี่สิบสี่ ลบ ยี่สิบสี่ มีค่าเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อที่สามตอบ อ่า ลบสิบแปด นะครับ ข้อที่สี่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หารลบสิบสอง ท่องแม่สิบสองเลยครับอ่ะถ้าใครท่องได้แม่นๆก็จะรู้เลยนะครับว่าสิบสองคูณสิบสองมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบสิบสอง ข้อที่ห้าครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หารลบห้า อ่ะโอเคครับอันนี้ตั้งหารก็ได้นะครับ ข้อที่ห้าครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหารลบห้า อ่ะตั้งหารครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวตั้งอยู่ข้างในครับ เป็นตัวหารอยู่ข้างนอกครับ ตัวแรกของตัวตั้งคือเลขหนึ่งใช่ไหมครับแต่ห้าคูณอะไรได้หนึ่งมีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นอ่ะไปดู ตัวต่อไปครับก็จะกลายเป็นสิบสอง ห้าคูณอะไรได้สิบสอง มีไหมครับอ่ะไม่มีเอาใกล้เคียงห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบเพราะฉะนั้นใส่สองข้างบนใส่สิบข้างล่างเอามาลบกันสิบสองลบสิบเหลือเศษสองต่อไปชักห้าลงมาครับก็จะกลายเป็นยี่สิบห้า ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลบยี่สิบห้าเหลือเศษศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบยี่สิบห้าครับ อ่ะลบยี่สิบห้า ต่อไปข้อที่หกครับ หกร้อย ยี่สิบห้าหาร ลบห้า อ่ะอันนี้นะครับครูขออนุญาตอ่าใช้วิธีหารแบบนี้นะครับหกร้อยยี่สิบห้า หารห้านะครับ ห้า หนึ่ง ห้า อันนี้ตัวแรกของตัวตั้งคือเลขหกใช่ไหมครับเราก็ท่องแม่ห้าเลยครับไม่มีอ่าหกก็เอาใกล้เคียงก็คือห้า หนึ่ง ห้า ถูกต้องไหมครับอ่าห้า หนึ่ง ห้าเหลือเศษเท่าไหร่ครับ หกลบห้าก็จะเหลือเศษหนึ่ง อ่ะใส่หนึ่งไว้ครับ ทีนี้พอเราใส่หนึ่งไว้มันก็จะกลายเป็นสิบสองถูกต้องไหมครับห้าคูณอะไรได้สิบสองครับไม่มีเอาใกล้เคียงก็คือห้า สอง สิบ อ่ะสิบสองลบสิบเหลือ เศษสองอ่ะเราก็ใส่เศษสองไว้ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าถูกต้องไหมครับห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้าก็คือห้าคูณห้า ได้ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับอ่ะเก้าร้อยหารลบสิบ ครูสอนเทคนิคนี้ไปแล้วนะครับใช้วิธีการอ่านศูนย์ตัดศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อที่เจ็ดตอบลบเก้าสิบครับ ต่อไปครับข้อที่แปด หนึ่งร้อยยี่สิบหก หารลบเก้า เหมือนเดิมครับ ตั้งหารครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หารด้วยลบเก้า ก็คืออ่ะใส่เก้าเฉยๆนะครับ เก้า คูณอะไรได้สิบสอง มีไหมครับ ไม่มี เอาใกล้เคียง อ่ะ เก้า หนึ่ง เก้า อันนี้ก็เป็น เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ สิบสอง ลบเก้า เหลือเศษสาม เราก็ใส่สามไว้ กันลืม โอเคไหมครับ ใส่สามไว้ ทีนี้มันจะกลายเป็น สามสิบหก นะครับ เก้า คูณอะไรได้ สามสิบหก ท่องแม่เก้าครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก อ่ะ ก็จะกลายเป็น เก้า สี่ สามสิบหก ลบ สิบสี่ ครับ ต่อไปครับข้อที่เก้า อ่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ หารด้วยลบสี่ นะครับ เครื่องหมายต่างกันหารกันมีค่าเป็นลบ เราใส่ลบรอไว้เลยครับ โอเค ต่อไปเราตั้งหารครับ อ่า วิธีตั้งหาร หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หารด้วย สิบสี่ หารด้วย สิบสี่ ทีนี้ครับ อ่า ตัวเลขมันเยอะ ใช่ไหมครับ เราก็ใช้วิธีการ อ่า บั่นทอนตัวเลขให้มันเหลือน้อยลง อ่ะ ดูครับ ตัวตั้งมันลงท้ายด้วยเลขสี่ เป็นจำนวนคู่ ถูกไหมครับ ตัวหารก็ลงท้ายด้วย ตัวหารก็ลงท้ายด้วยเลขสี่ มันก็เป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้น อ่า ครูใช้แม่สองบั่นทอนให้มันน้อยลงนะครับ ดูครับ อ่า สองคูณอะไรได้สิบสี่ ก็คือ สอง เจ็ด สิบสี่ โอเคไหมครับ เราก็ใส่เจ็ดไป สองคูณอะไรได้สิบสาม อ่า สอง หก สิบสอง เพราะฉะนั้น อ่า สิบสาม ลบสิบสอง ก็จะเหลือเศษหนึ่ง ก็จะกลายเป็น สิบสี่ โอเคนะครับ สองคูณอะไรได้สิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ อ่า สิบสี่ ลบสี่ เหลือศูนย์ ตัวสุดท้ายครับ สองคูณอะไรได้สี่ ก็คือ สองคูณสอง ได้สี่ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง หารเจ็ด โอเคไหมครับ อ่ะ มาหาต่อ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด คูณอะไรได้หกสิบเจ็ด อ่ะ ท่องแม่เจ็ดครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามห้า เจ็ด หก สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด แปด ห้า สิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม อ่ะ เจ็ด เก้า หกสิบสาม ถูกต้องไหมครับ หกสิบเจ็ด ลบ หกสิบสาม เหลือเศษสี่ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะกลายเป็น อ่า ตอนนี้จะเหลือ สี่สิบสอง เจ็ด คูณอะไรได้ สี่สิบสอง ท่องแม่เจ็ดครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม เอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ เก้าสิบหก ครับ โอเคนะครับ ข้อที่สิบครับ ข้อสุดท้าย สี่พันห้าสิบ หาร ลบเก้า อ่า เครื่องหมายต่างกันหารกันมีค่าเป็นลบครับ ใส่ลบรอไว้ ต่อไปครับ ตั้งหารครับ ใครจะตั้งหารวิธีไหนก็ได้นะครับ ครูก็พยายามเสนอวิธีตั้งหารหลายๆวิธีเพื่อให้เรา ไปทดสอบตัวเราเองด้วยนะครับ ว่าเราถนัดวิธีไหน เราถนัดวิธีไหนเราก็ใช้วิธีนั้นนะครับ ตัวแรกของตัวตั้งคือเลขสี่ เก้าคูณอะไรได้สี่ไม่มีนะครับ ต่อไปให้เรามองว่ามันเป็นสี่สิบครับ เก้าคูณอะไรได้สี่สิบท่องแม่เก้าครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่สิบห้า ถ้า สี่สิบห้า มันเกิน เราย้อนกลับมาครับ เป็น เก้า สี่ สามสิบหก ใส่สี่ ข้างบน ใส่ สามสิบหก ข้างล่างนะครับ สี่สิบ ลบ สามสิบหก เหลือเศษ สี่ ชัก ห้า ลงมา ก็จะกลายเป็น สี่สิบห้า เก้า คูณอะไรได้ สี่สิบห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า อ่ะ ลบกันครับ เหลือ ศูนย์ ต่อไปเหลือ ศูนย์ อีกตัวหนึ่งชัก ศูนย์ ลงมาครับ เก้า คูณอะไรได้ ศูนย์ เก้า คูณอะไรได้ ศูนย์ คือ เก้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ อ่า ลบ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ อ่ะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วสำหรับ การเฉลยใบงานที่ สิบสาม ของนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ การที่เราจะหารได้นะครับ หลักๆเลยคือเราต้องท่องสูตรคูณได้นะครับ อย่างน้อยเราต้องท่องได้ถึงแม่สิบสองนะครับ คืออย่างน้อยๆเลยนะครับ ถ้าเราท่องสูตรคูณไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นปัญหากับเรานะครับ อ่ะ ส่วนวิธีการหารครูก็ได้สอนไปประมาณ สาม วิธี ก็คือวิธีแรกก็คือวิธีตั้งหารแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีที่สองตั้งหารแบบนี้ วิธีที่สามก็คือบั่นทอนตัวเลขให้มันน้อยลง ก็นักเรียนก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ แล้วก็ดูว่าเราถนัดวิธีไหน แล้วก็ใช้วิธีนั้นนะครับ โอเคครับ ครูก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ